วันนี้คุณแม่จัดดอกไม้นะคะ สวยไหมคะ สำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะนี่ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ สวยไหม It's Julia สวยมากๆ เป็นไงคะ จัดเองเลยค่ะ สวย มากเลยค่ะ Beautiful วันนี้พศ 2020 สั่งลาวันสุดท้ายในอีกไม่กี่หนึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมีแบบว่าเขาดาว Family ค่ะ Cousin Family อะไรประมาณนี้คอยดูกันนะคะ วันนี้คุณแม่สบายไม่ต้องเข้าครัวค่ะ เพราะว่าสาวๆนะคะ น้องสาวสามีแล้วก็ cousin สามีนะคะเขาทำอาหารให้ทานค่ะ คุณแม่สบายสบายมาดามฟองดูสบายสบายนะคะ วันนี้ no cooking ค่ะฮัลโหล my cousin โกโก้โอ้โห Easy easy food. Hello. Easy easy food.
Like Madame Fondue.
Yeah. Like มาดามฟองดู Today มาดามฟองดูสบายสบาย only drinking ค่ะ holiday.
For Madame Fondue.
Yeah.
Drink and dance.
Oh yeah. Oh good. ลาลาอาหารฝรั่งเศสค่ะ ชื่อฟิลูมิฟิยูมิยอง Filet mignon. แค่เรียกชื่อก็ผิดแล้วค่ะ น่ากินมากค่ะ โอ้ยหน้าตาเป็นยังไงเนาะลองทานดูค่ะ นะคะ ใกล้แล้วค่ะ โอ้ chef cooking ค่ะ chef cooking ซิลู is a pasta.
Pasta.
Pasta, pasta, pasta. Chef cooking ก็เดี๋ยวดูมั่วซั่วหน่อยค่ะ วันนี้มาทำฟองดู holiday ค่ะ ไม่ต้องทำอาหาร เชฟมาค่ะ เชฟมา
Ok. Eh ben, on la met là-bas, on va l'assiette.
อร่อยมากค่ะ ฟริวค่ะ ฟริว Special Happy New Year. Wow. <laughs> Special food for Happy New Year. Ooh, look good นะ Oh, it's a fan style. <laughs> พ่อครัวแม่ครัวค่ะ ยุ่งวุ่นวายไปหมด คุณแม่ทำข้าวมันไก่นะคะ โอ้หมดทุกจานค่ะ นี่ค่ะ โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ค่ะข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็ต้มข่าไก่กับข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ กินกันใหญ่เลยค่ะ อร่อยไหม อ้าว perfect is a super bien perfect <laughs> I happy I happy special ของงานนี้ บาบงบาบง Merci. C'est bon?
Yes, very good.
Ah oui. Oui, Madame Fondue de good. <laughs> Merci beaucoup. <laughs> เด็ดอร่อยค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว
Mais nous, tant que t'es pas
สลัดหมดเลย สลัดเกลี้ยง Happy New Year! No! With Madame Fondue! คือน้ำเปลี่ยนทำให้คนเปลี่ยนนะคะ อังกอร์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 โอ้ no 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 เอ้ มานะคะ Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับมาดามค่ะ มาดามฟองดูค่ะ แชมเปญค่ะ แชมเปญของมาดามฟองดูค่ะ เชียร์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ มาดามฟองดูขอ ชองเต กับทุกคนนะคะ Happy New Year coming soon ค่ะ วันนี้จิบสวยๆ ขอเป็นมาดามหนึ่งวันค่ะ
ตอนเช้านะคะ หลังจาก Happy New Year เสร็จ วันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคมนะคะ พ.ศ. 2021 เมื่อคืนนี้ พ.ศ. 2020 วันที่ 31 เดือน 12 เป็นมาดามค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้เป็นแจ๋วอ่ะ นี่ค่ะ <laughs> ตอนนี้เป็นแจ๋ว เป็นซินโดเรลล่าค่ะ อ่ะ คลีนต่อไปนะคะ ให้กำลังใจซินโดเรลล่าเลยค่ะ นะคะ สภาพก็จะประมาณนี้ค่ะ พอ Happy New Year เสร็จ <laughs> นี่ค่ะ บ้านช่องค่ะ สภาพนะคะ เละค่ะ ทุกอย่างเละ เมื่อคืนนี้เป็นมาดามนะคะ ตอนเช้ามาเป็นซินโดเรลล่าค่ะ <laughs> ให้กำลังใจซินโดเรลล่าด้วยนะคะ <laughs>
เสร็จเรียบร้อยในการทำความสะอาดค่ะ Before and after ช่างแตกต่างกันนักนะคะ <laughs> Before and after ช่างแตกต่างกันนัก สะอาดทุกจุดค่ะ เยี่ยมยอดค่ะ พื้นค่ะ เลิศค่ะ